J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมปีที่สามนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิป นะฮะ ในเรื่องของเอ้ยขอโทษนะนักเรียนชั้นประถมปีที่ห้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปพระพุทธศาสนานะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของพุทธประวัตินะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่า พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย นะฮะมีมาตั้งแต่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ปีแล้วนะครับ นะครับ ทีนี้ เราจะมาฟัง พุทธประวัติกัน นะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย พระนามเดิมชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะแห่งกรุงกบิลพัส และพระนางสิริมหามายา นะฮะ ซึ่ง ปัจจุบันนี้กรุงกบิลพัสเนี่ยอยู่ใน ประเทศ เนปาลนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะนี่ประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนักเรียนจำคำว่าสิบห้าค่ำเดือนหกวันวิสาขะเอาไว้นะครับ นะ ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปีก่อนจะมีการนับพุทธศักราชแปดสิบปีเพราะว่า เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จปรินิพพานตอนที่ พระองค์อายุแปดสิบพรรษา แล้วจากนั้นเราจึงมีการนับ พุทธศักราช เขาถึงใช้คำว่า ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปีทีนี้พอประสูติได้เจ็ดวันนะฮะพระมารดาก็สิ้นพระชนม์ แล้วต่อมาพระองค์ก็ได้รับการดูแลจาก น้าสาวก็คือพระนาง ประชาบดีโคตมี นะครับ หรือภาษา นะฮะ ทาง ราชศัพท์เขาก็บอกว่าเขาเรียกว่าพระมาตุฉา นะฮะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะอายุได้สิบหกพรรษานะนะฮะก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา นะฮะหรือว่าพิมพา นะครับ โดยตลอดเวลานั้น พระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยได้สร้างปราสาทสามฤดูคือฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาวเพื่อให้เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ได้ประทับในช่วงแต่ละฤดูทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะฮะ ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่ที่อุทยานพระองค์ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูต เทวทูตก็คือเทวดาเนี่ย มาแสดงแปลงร่างให้เห็น เป็นสี่อย่างด้วยกันเขาเรียกเทวทูตสี่ คือให้เห็นเป็นในลักษณะคนแก่ คนเจ็บคนตายและก็สมณะ และพระองค์ก็เลยทรงคิดว่าการออกผนวดนั้นจะช่วยให้ พระองค์พ้นทุกข์ นี่พระองค์คิดตอนนั้นนะฮะยังไม่ได้ออกบวชนะครับเพราะพระองค์เนี่ยตระหนักว่าแม้ว่าแม้แต่พระราชาที่ร่ำรวยทรงอำนาจนะครับ นะ ก็ยังไม่สามารถที่จะหนีพ้นทุกข์ได้ อันเกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง นะครับ ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงครุ่นคิดเอ้ยสุนเอ้ยขอโทษทรงครุ่นคิด เกี่ยวกับการออกผนวดก็มีมหาดเล็กเข้ามาแจ้งข่าวว่านางพิมพา นะฮะยโสธราเนี่ย ก็ได้ประสูติพระโอรส โดยเจ้าชายสิทธัตถะก็อุทานว่าลาหุน ลาหุน ลาหุนแปลว่าอะไรแปลว่าบ่วง บ่วงเกิดขึ้นแล้ว และในคืนวันนั้นเองนะฮะ เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยตัดสินพระทัยออกบวช โดยแสวงหาวิธี ที่พระองค์ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ โดยพระองค์ก็ได้เสด็จออกจากพระนครโดยส่งมากันทกะ ไปกับมหาดเล็กชื่อนายชนะซึ่งเป็นทหารคนโปรด เมื่อถึงริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ก็ทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเมารี นักเรียนใช่ไหมกฤษดาพินิหารบอกว่าไว้อย่างนี้บอกว่า ขณะที่ตัด มวยผมผมที่ยาวเนี่ยตัดผมออกเนี่ยผมก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เทวดาก็เอาพระอบมาใส่ผมของพระองค์ไว้แล้วก็เอา พระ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  ผมของ เจ้าชายสิทธัตถะไปใส่ไว้ในเจดีย์บนสวรรค์ นะครับ ตอนนั้นตอนที่พระองค์เสด็จ ออกบวชตอนนั้นอายุยี่สิบเก้าพรรษา หลังจากออกบวชเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ทรงออกไปศึกษาวิชา นะความรู้จากพระอาจารย์อาราธดาบสและพระอาจารย์อุทกดาบส สองอาจารย์นี้จำชื่อไว้นะครับ สองอาจารย์นี้ตั้งแต่พระ เจ้าชายสิทธัตถะแรกเกิดก็ไป ทำนายทายทัก ว่า เจ้าชายสิทธัตถะถ้าหากท่าน ไม่ได้ไอ เสด็จ ไม่ไม่เสด็จออกบวชก็จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในโลก แต่ถ้าเสด็จออกบวชก็จะเป็นศาสดาเอกของโลก นะครับ ทีนี้ ทีนี้ต่อไปหลังจากที่ออกผนวดแล้วเนี่ย นะครับก็ เพื่อทำไมถึงเสด็จออกบวช นะ จนพระองค์ไปเรียนกับพระอาจารย์ทั้งสองก็ยังไม่สำเร็จ พระองค์ก็เลยลาพระอาจารย์ทั้งสองออกมาหาคน หาทางที่จะดับทุกข์แล้วก็แสวงหาความรู้จากสำนักต่างๆแล้วก็ในที่สุด ก็ หันมา บำเพ็ญทุกขกิริยา การบำเพ็ญทุกขกิริยาก็คือการไม่ดื่มไม่ฉันอาหารไม่ดื่มน้ำไม่หายใจ นักเรียน นะฮะ อดทุกอย่าง ไม่ลุกไปไหนเลยด้วย ทำนานๆเข้านานๆเข้าร่างกายมันก็ทรุดโทรม นะ จากนั้นพระองค์ก็เลยเป็นไงเห็นว่าวิธีนี้ ไม่ไม่ไปไม่รอดแน่พระองค์จะเสียชีวิตซะก่อนที่จะหาทางหลุดพ้น พระองค์ก็เลย เลิก ทรมานร่างกายหันกลับมาบริโภคอาหาร ซึ่งตอนนั้นก็มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามาและอัจฉริก็ซึ่ง มารับใช้อยู่ ปัญจวัคคีย์เห็นดังนั้นโอ้ยทำไม เจ้าชายสิทธัตถะหันกลับมา ฉันอาหารตามเดิมน่ะก็เลยเลิก นึกว่าพระเจ้าชายสิทธัตถะหมดทิฏฐิ นะไอ้หมดความอดทนในการทรมานร่างกายก็เลย หมดความเลื่อมใสศรัทธาก็เลยพากันหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันจำชื่อเหล่านี้ไว้นะ หลังจากนั้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ กลับมา ฉันอาหารก็มีเรี่ยวแรงร่างกายแข็งแรงดังเดิมพระองค์ก็เลยประทับนั่งอยู่ที่โคนต้นศรีมหาโพธิ์นะฮะใกล้ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา นะครับ นะโดยบำเพ็ญเพียร นะโดยการเจริญสมาธิ คือนั่งสมาธิ จากนั้นก็เกิดปัญญาขึ้น และพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกกี่วันแล้วครับสิบห้าค่ำเดือนหกนักเรียนได้ยินกี่ครั้งแล้วสองครั้งคือเมื่อวันประสูติและวันตรัสรู้ นะฮะ ที่ตรงนั้นก็เป็นที่ ที่พระองค์ตรัสรู้นั่นก็เป็นตำบลอุรุเวลาเสนานิคม นะแคว้นมคธตอนนั้นตอนที่พระองค์ตรัสรู้นะพระองค์มีพระชนมายุสามสิบห้าพรรษา คือพระองค์ใช้เวลาอยู่หกปี นะฮะจึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ทีนี้หลังจากนั้น พระองค์ก็ได้เสด็จไปโปรดแสดงธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในครั้งนั้น ก็มีโกณฑัญญะ ได้มีดวงตารู้แจ้งเห็นจริงเป็นคนแรก เป็นฉะนั้นโกณฑัญญะจึงถือว่าเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า หรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้ที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา นะฮะ ทีนี้ต่อมาพระองค์ก็ได้เสด็จไปโปรดพระบิดา ที่เมืองกบิลพัส ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พระบิดาก็ทรงชราภาพมากแล้วก็ป่วยตลอดจนพระประยุรญาติต่างๆนะฮะ พระองค์ก็พระพุทธเจ้า หรือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดำริว่า ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน พระองค์จะประทานทรัพย์อันประเสริฐยิ่งกว่าใดให้กับพระโอรส พระโอรสในที่นี้คือใคร คือพระราหุล แต่พระราหุลเป็นยังไงครับ ไม่ขอรับอีกเหมือนกัน ในที่สุดพระราจากการที่ไปเทศนาสั่งสอน พระ พระเจ้าสุโธทนะและพระยุรญาติ ครั้งนั้นพระราหุลก็เลยเสด็จกลับมายังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน กับพระพุทธกับ พระพุทธเจ้า และก็เสด็จออกเป็นบรรพชาถือว่าเป็นสมณเณร องค์แรกของพระพุทธศาสนาอีกเหมือนกัน ตอนนี้นักเรียนรู้จักแล้ว ภิกษุองค์แรกกับสมณเณรองค์แรกนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ เผยแผ่ศาสนาไปเรื่อยๆอยู่อีกสามสิบห้าปี ไอ้อีกสี่สิบห้าปีขอโทษนะอีกสี่สิบห้าปี พระองค์ก็ปลง ปลงสังขาร นะครับ ได้ปลงสังขาร นะฮะ และพระองค์ก็ได้ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชหนึ่งปี วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกคือวันอะไร นักเรียนตอบครูสิ อ่ะครูตอบให้เลยว่าวันวิสาขบูชา นะและพอพระองค์เสด็จปรินิพพานจึงเริ่มมีการนับ พุทธศักราชนี่จำไว้เลยนะครับ ทีนี้เอาละครับตอนนี้พระ พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว ประสูติแล้วตรัสรู้แล้วปรินิพพานแล้วแปดสิบพรรษา เริ่มมีการนับพศแล้ว เราจะเห็นได้ว่า ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นล้วนจะมีความบริสุทธิ์ด้วยว่าเป็นวาจา ใจหรือว่าความเสียสละความสุขต่างๆพระองค์ก็ได้เสด็จออกไปสั่งสอน แก่ชาวโลกทั่วไปโดยไม่ได้เห็นแก่ความเหน็ดความเหนื่อย นะซึ่งสิ่งเหล่านั้นถือว่าการบำเพ็ญพุทธจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้าอย่างครบถ้วน แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จปรินิพพานไปแล้วนะก็ยังมีการสืบทอดต่อกันมาและก็พระธรรมต่างๆที่พระองค์ได้สืบทอดสั่งสอนชาวโลกทั้งหมดเราเรียกว่าพระไตรปิฎก ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด แปดพันสี่ร้อย พระธรรมขันธ์ คือมีทั้งหมด แปดพันสี่ร้อย บทนั่นเอง นะครับ นะ ซึ่ง ในพระไตรปิฎกเนี่ยถ้านักเรียนได้ศึกษาเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสามหมวดหมู่ด้วยกัน นะครับ นะ นะครับ ซึ่งในสามหมวดหมู่นี้ครูยังไม่พูดอะว่ามันเป็นอะไร อ่ะ เก็บไว้พูดต่อในสัปดาห์หน้า ว่าในพระไตรปิฎกนั้นมีอยู่สามหมวดหมู่อะไรนะครับสำหรับคลิปในวันนี้คุณครูขอ พักแต่เพียงเท่านี้นะครับเราไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสัปดาห์หน้ามาเรียนดีครับนักเรียน นะ นะมาเรียนแล้วนักเรียนจะได้เรียนพร้อมๆไปกับเพื่อน นะครับเอาวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิป พุทธศาสนาป ห้า นะครับสวัสดีครับนักเรียนครับ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And